และนี่คือแท็บเล็ต BMAX i10 Pro ปี สองพันยี่สิบสาม All New โฉมใหม่ อัปเกรดใหม่ มาดูสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้กันก่อนนะครับ โมเดล i10 pro โปรเซสเซอร์ แปด core ตัวนี้ใช้ชิปของ Unisoc ที หกศูนย์หก ถ้าเทียบสเปคง่ายๆ ก็จะคล้ายกับตัว แซด ที อี Blade วี ห้าสิบ Design ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะ ตัวนั้นใช้ Unisoc ที หกศูนย์หก เหมือนกัน RAM แปด กิก ก็คือ RAM ที่มากับตัวเครื่อง สี่ และ Expansion RAM อีก สี่ กิก ก็คือสามารถเปิดแรมเสริมได้อีก สี่ กิกนะครับ Storage หรือว่า ROM ของรุ่นนี้จะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิก ขนาดหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว จอเป็น Incell Display นะ Resolution หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ แปดร้อย จอ ไอ พี เอส แบต เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ราคาค่าตัวของรุ่นนี้จะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้จะมีราคา flash sale เที่ยงคืนถึงตีสอง และยังมีคูปองส่วนลดจากร้านค้า รวมกับคูปองส่วนลดจาก Lazada Laz Bonus มาลดเพิ่มได้อีก ลดรวมกันจะเหลือประมาณ สองพันเก้าร้อย กว่าเท่านั้นเอง ถือว่าทำราคามาได้ดีมากๆ และเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ดูน่าสนใจเลยนะ ในส่วนของลิงก์สินค้า เดี๋ยวผมจะโพสต์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ให้ ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ ตอนนี้แกะดูข้างในกันก่อนเลยนะครับ กล่องของ BMAX นี่ส่วนใหญ่จะดีไซน์เหมือนเดิมนะ <laughs> อะแดปเตอร์หัวแบนตัวนี้จ่ายไฟอยู่ที่ สิบ วัตต์ สายชาร์จ Type C ความยาวของสายอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ด้านหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี C อีกด้านก็จะเป็น ยู เอส บี เอ ดูตัวเครื่อง อ่า ตัวเครื่อง ตัวเครื่องเอาวางไว้ก่อนนะ มีเข็มจิ้มซิม รุ่นนี้โทรออกได้นะครับ สามารถใส่ซิมได้ สอง ซิม รองรับ สี่ จี ทั้ง สอง ซิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของอันนี้ User Manual ก็คู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็จะบอกในส่วนของเรื่องรายละเอียดต่างๆนานา อันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก็แล้วกัน อ่า อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่ตามนี้ นี่ตัวเครื่องมาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอลอกออกก่อน ลอกแล้วสวยไหม แล้วก็ตรงกล้องจะมีฟิล์มอยู่นะครับ อย่าลืมลอกออกนะทุกคน เดี๋ยวจะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมกล้องไม่ชัด นี่มีฟิล์ม รูปทรงแท็บเล็ตนี่จะเป็นดีไซน์เหลี่ยมนะครับทรงเหลี่ยม ดีไซน์ทรงเหลี่ยม ดูความบางนะครับ เจ็ดจุดหก มิล โอ้โห เป็นแท็บเล็ตอีกรุ่นหนึ่งที่ดูบางมาก เจ็ดจุดหก มิลเท่านั้นเอง ที่หน้าจอจะมีฟิล์มกันรอยติดมาให้ เวลาลอกออกลอกเบาๆนะครับ ไม่งั้นฟิล์มอีกชั้นหนึ่งจะหลุดออกมาด้วย นี่ผมลอกออกมาก่อนเลยนะ ดูดีไซน์นะครับ BMAX i10 pro สองพันยี่สิบสาม เรามาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ก็จะมีปุ่ม power ช่อง reset นะครับ นี่ช่อง reset ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง จะมีไมค์อยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ มีช่องใส่เมมแล้วก็ใส่ซิม ถาดใส่ซิมก็จะเป็นแบบไฮบริดก็คือสามารถใส่ซิมได้สองซิมหรือว่าจะใส่เมมกับอีกหนึ่งซิมถ้าเราใส่ซิมสองซิมก็จะเป็นแบบนี้รองรับ สี่จี ทั้งสองซิมถ้าเราใส่เมมเพิ่มด้วยก็จะเป็นแบบนี้นะครับสามารถใส่เมมได้หนึ่งเมมแล้วก็ใส่ซิมได้หนึ่งซิมในส่วนของเมมสามารถใส่ได้สูงสุดหนึ่งเทราไบต์เลยนะช่องชาร์จ Type C ลำโพงรุ่นนี้ลำโพงสองตัวนะครับนี่ลำโพงสองตัวแยกเสียงซ้ายขวาช่องเสียบหูฟังที่อยู่ด้านข้างแบบนี้ถ้าเราเสียบหูฟังก็จะเป็นแบบนี้เวลาที่เราใช้งานก็จะประมาณแบบนี้ถ้าสมมุติว่ากล้องอยู่ที่ด้านบนนะครับก็จะอยู่ที่ตรงนี้หรือว่าเราจะถือแบบนี้ นี่คือหูฟังนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีผมแนะนำนะก็ใช้หูฟังแบบไร้สายน่าจะเหมาะกว่านะครับยุคนี้หูฟังไร้สายนี้ไม่แพงแล้วนะ สองสามร้อย ก็โอเคแล้วนะเสียงใช้ได้แล้วนะรอบๆของตัวเครื่องก็จะประมาณนี้มาดูที่ด้านหน้านะกล้องหน้าห้าล้านพิกเซลมาที่กล้องหลังกล้องหลังหนึ่งตัวความละเอียดสิบสามล้านพิกเซลมีไฟแฟลชโมดูลกล้องก็จะดูยื่นมาหน่อยนึงแต่ถ้าเราใส่เคสตรงนี้ก็จะเรียบพอดีเลยนะทุกคนในส่วนของเคสเนี่ยถ้าเราสั่งสินค้านะเขาก็จะมีแบบว่าเพิ่มราคาเคสไปอีกนิดหน่อยก็ประมาณสามร้อยก็จะได้เคสแบบฝาพับของเขามาเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้เอามาให้ดูนะผมแนะนำเลยนะถ้าซื้อเครื่องซื้อเคสไปด้วยโอเคเดี๋ยวมาทดสอบเปิดเครื่องดูพร้อมกันเลยนะครับ BMAX Power by Android ตัวนี้ Android สิบสาม เป็นไงใหม่หมดทุกอย่างเลยไหมขนาด Android ยังเป็นเวอร์ชันสิบสาม นะทุกคนเปิดเครื่องมานะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะดูแอปที่ติดตั้งมานะครับ ไม่มีแอปแฝงเลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแอปของ Google ทั้งนั้นเลยนะทุกคนมาดูในส่วนของพื้นที่เก็บข้อมูลเปิดเครื่องมาแบบยังไม่ได้ติดตั้งอะไรเลยนะใช้งานไปแค่สิบเอ็ดกิกเท่านั้นเองจากทั้งหมดหกสิบสี่กิกอันนี้ความจุนะครับระบบสิบเอ็ดกิกแอปเก้าสิบแปดเมกรูปภาพ สองจุดหนึ่ง เมกเรียกว่าไม่มีอะไรเลยก็ว่าได้นะครับมาที่สัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้รองรับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ refresh rate หน้าจอของรุ่นนี้จะอยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับก็เดี๋ยวทดสอบให้ดูกันอีกทีมาที่เกี่ยวกับแท็บเล็ตเวอร์ชันของ Android สิบสาม Android สิบสาม นะอ๋อ ต้องกดปุ่มในส่วนของปุ่มนำทางเราสามารถเอาออกได้จะอยู่ตรงนี้นะท่าทางสัมผัสถ้าใครไม่อยากให้มีปุ่มนะครับกดตรงนี้นะการนำทางด้วยท่าทางสัมผัสปุ่มก็จะหายไปแล้วเราก็ใช้แบบเลื่อนๆเอานะครับ ถ้าใครถนัดใช้งานแบบปุ่มก็กดได้แล้วแต่นะในส่วนของปุ่มเราไม่สามารถสลับซ้ายขวาได้แล้วก็มีเลื่อนลงแบบนี้ ก็เรียกว่าเลื่อนซ่อนก็แล้วกัน มาที่แรมเสริม Memory Extension เราสามารถกดเปิดหรือกดปิดได้นะครับ ถ้าเราจะกดปิดนี่กดนันแล้วก็กด Reboot ก็จะเป็นการปิดแรมเสริม เราสามารถปรับได้ว่าจะเปิดสองกิกหรือว่าสี่กิก ในส่วนของรีวิวนี้ ผมจะทดสอบโดยการเปิดแรมเสริมไว้ที่สี่กิกแบบนี้ จะเปิดไว้ตลอดเลยนะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งแอปมาแล้วนะครับ โอ้โห เป็นไง จากที่โหลดแอปมาแอปโซเชียลดูหนังฟังเพลง สบายนะครับ ติดตั้งได้หมดเลยนะ Netflix Disney ทรู ไอ ดี Youku Viu iQIYI WeTV Prime Video โอ้โห เรียกว่าครบ เท่าที่ผมนึกออกนะ ผมติดตั้งหมดเลยก็ติดตั้งได้นะครับ JOOX WeSing Spotify ติดตั้งได้ มาที่แอปธนาคารก็ติดตั้งได้ตามปกติเลยนะทุกคน แล้วก็แอปทางการอย่างแอปที่ดิน แอปขนส่ง ไทยดี เป๋าตังหมอพร้อมติดตั้งได้หมดเลยนะครับ แท็บเล็ตตัวนี้ใช้ Android สิบสาม นะ ตอนนี้เรื่องติดตั้งแอปผมว่าไม่มีปัญหา เพราะว่าเท่าที่ทดสอบมาก็สามารถติดตั้งได้ทุกแอปนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ผมเคลียร์แอปหมดแล้วนะ โอเค มาโซเชียลกันก่อนเลย เปิดปุ๊บ ติดเลย เร็วอยู่นะ ก็ใช้ได้นะครับ Unisoc T หกศูนย์หก นี่ถือว่าทำงานใช้ได้เลยนะ ในส่วนของเรื่องโซเชียลนี่สบายใช้งานได้ นี่นี่ทุกคน ตอนนี้ใครยังไม่ได้เก็บโค้ดเข้าไปเก็บโค้ดก่อนเลยนะ แล้วก็โค้ดนี้สามารถใช้ได้วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม BMAX Thailand ก็สามารถกดติดตามได้นะครับ มาดูที่ TikTok กันบ้าง สบาย โซเชียลสบายเพราะว่าถ้าดูจากคะแนน AnTuTu นะ เดี๋ยวผมให้ดูคะแนน AnTuTu แป๊บหนึ่ง คะแนนเขาอยู่ใน rate สองแสนสามหมื่น นะครับ ดูคะแนนของ ซี พี ยู นะ อยู่ใน rate แปดหมื่นสองพัน ถือว่าใช้ได้เลยนะ ในส่วนของเรื่อง จี พี ยู เรื่องเกมก็แนะนำว่าปรับกลางลงมาหรือว่าปรับต่ำแบบนี้เล่นได้อยู่ ในส่วนนี้เดี๋ยวค่อยมาพูดกันอีกที ในส่วนของ YouTube เราสามารถดูได้ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ภาพโอเคเลยนะ ใช้ได้เลยนะ แล้วก็สีสดอยู่นะครับ ก่อนที่เราจะเปิดสองหน้าจอให้ดูอันนี้ก่อน ด้วยความที่เป็นแท็บเล็ตนะ เราสามารถหมุนมุมไหนก็ได้ มาดูเรื่องการเปิดสองหน้าจอนะครับ กดค้างไว้ แยกไปด้านบน นี่ แล้วก็ด้านล่าง เห็นไหม เปิดสองหน้าจอได้ ขยับได้ไหม ขยับได้นิดหน่อยแบบนี้ ลองแนวนอนดู โอ้ ถ้าขยับแนวนอนแบบนี้นี่สบายเลยนะ ก็สามารถเปิดได้สองแอปพร้อมกัน แยกเป็นสองหน้าจอแบบนี้ ในส่วนของหน้าต่างลอย ผมจะบอกว่าหาไม่เจอนะครับ คาดว่าน่าจะไม่มีนะ มาทดสอบ Netflix กันทุกคน คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นค่า วาย วาย แอล สาม ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ เอช ดี
เข้าท่าดีนี่กระบอง เฮ้ย อยากได้ปะ
คนนะคนนะคนนะ
ถ้าเอาไปถือได้
กินข้าวกัน
แต่ตอนนี้เหรอ
ไหนบอกว่ากินตอนที่อยากไงล่ะ ฉันอยากกินตอนนี้อ่ะ หิวกันนะ ถ้าอดข้าวก็จะยิ่งไม่มีเรี่ยวแรง ไม่มีทางเลือกเลยนะ โอ๊ะ
เอพิวไงหวัดดีเอพิวเปล่าแค่ออกกำลังอยู่
และนี่ฟังนะ ฉันอยู่สถานีรถไฟแกรนด์เซ็นทรัล
มาต่อที่ Disney Plus นะครับ Disney Plus Hotstar ในส่วนของคุณภาพเราสามารถดูได้ที่ Full เอช ดี สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี
โชคดีนะที่คู่พวกคุณน่ารักอุ้ยเราเราให้เวลาถึงวันศุกร์นี้ ถ้าหาจุดที่รั่วเจอ และให้เจ้าหน้าที่
ภารกิจจะปั่นป่วนทำให้เกมดูแย่ พังพินาศ ที่ว่ามาเข้าใจกระจึงดี
กลับมาแล้ว
ใช่กลับมา นี่เชื่อไหม เขาเป็นแขกผมคนสุดท้าย
มาทดสอบเรื่องเสียงกันต่อเลยนะครับ อันนี้ผมจะเปิดจากจุก
หยุดคิดแบบนี้หยุดคิดเลย รู้สึกดีทั้งที่ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่ใจฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวปลายแรงก็ร่วงก็โรยฝนบ่ตกบ่หอยก็ถึงเวลาขอฝาก ทุ่มเทให้เธอทุกอย่าง เห็นรักของเราจืดจาง ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่อง
คะแนน AnTuTu ของรุ่นนี้จะอยู่ใน rate สองแสนสามหมื่น คะแนน ซี พี ยู แปดหมื่นสองพัน คะแนนในส่วนของ ซี พี ยู นี่ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะ ในส่วนของ จี พี ยู สองหมื่นสองพัน ผมแนะนำว่าถ้าเราเอามาเล่นเกมนะครับ เน้นให้ปรับกลางหรือว่าปรับต่ำลงมา เมม หกหมื่นเจ็ดพัน ยู เอ็กซ์ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ มาดูในส่วนของ multi-touch รุ่นนี้สามารถ touch พร้อมกันได้ สิบ จุดทดสอบให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาทดสอบในส่วนของการเล่นเกม อาร์ โอ วี นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการเล่นเกม อาร์ โอ วี จะเป็นอย่างไรบ้าง ในส่วนของการตั้งค่าผมจะปรับตามนี้เลยนะครับ ก็เน้นกลางแบบนี้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของ frame rate จะตั้งไว้ที่สูง โอเค ก็ทดสอบเลย เมื่อกี้จากตอนที่ผมได้ลองเล่นดูนะ ครึ่งแรกนะการทัชดี สัมผัสดี แล้วก็เสียงโอเคนะ แต่อันนี้ผมเบาเสียงนะครับ แล้วก็ทัชดี การลาก skill การถ่าย skill ทำได้ดีนะครับ Frame rate ค่อนข้างที่จะนิ่งอยู่นะ Frame rate นี่แตะ ห้าสิบ ไปปลายๆนะ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ เล่นกันแบบสบายนะครับ ใครที่ต้องการเล่นเกมแบบเต็มจอตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ โอ้โหเกือบ ใครที่ยังไม่ได้จับแท็บเล็ตมาเล่นเกมช่วงแรกๆนี่อาจจะต้องมีปรับตัวบ้าง เพราะว่าเขาถือไม่เหมือนมือถือนะ ก็ได้อีกหนึ่ง feeling นะครับ เนี่ยผมกดเป็นติดเป็นติดตลอดเลยนะทุกคน เพราะว่าตัวนี้หน้าจอ InCell เวลาทัชนี่ดีเลยแหละ frame rate เท่าที่เล่นมาก็ยังนิ่งอยู่นะครับ ใช้ได้เลยนะ ก็คือด้วยหน้าจอความละเอียดอยู่ที่ เอช ดี Plus นะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย ทำให้เวลาเล่นเกมนี่ ตัวเครื่องกินทรัพยากรไม่เยอะนะ ไม่เหมือนจอที่เป็น Full เอช ดี นะครับ อันนั้นอาจจะหนักกว่าตัวนี้ไม่หนักเลยนะ ถ้าเราปรับกลางปรับต่ำนี่เล่นได้แบบสบายๆอยู่นะ จบเลยดีกว่า ตุ้ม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  ยัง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 ไม่จบยังไม่จบ ขอหน่อย <laughs> เขาเกิดกันเกือบหมดแล้ว อืม ดูดิ ดูดิ ดู frame rate ดิ อ่ะ จบเลย จบของจริงแล้วนะครับ จบไปเลยทุกคน ถ้าปรับอย่างที่ผมบอกแล้วเอามาเล่น อาร์ โอ วี นี่เรียกว่าสบายนะครับ ไหลลื่น เล่นแบบนี้ไหลลื่นแน่นอน โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของเกม พับจี กันต่อเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกทุกคนแบบนี้ เวลาที่เราจะมาเล่นเกมนะ ลำโพงจะอยู่ที่ด้านล่างแบบนี้ ให้เราสวิตช์นะครับ ปรับด้าน เพื่อที่เวลาที่เราถือมือก็จะไม่ไปโดนที่ลำโพง แล้วก็ในส่วนของไจโรสโคปนะครับ ต้องบอกว่าแท็บเล็ตส่วนใหญ่ไม่มีไจโรสโคป และรุ่นนี้ก็ไม่มีไจโรสโคปนะครับ มาดูในส่วนของการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าผมจะตั้งตามนี้นะ กราฟิกดี frame rate สูง ไป ไปทดสอบกัน เดี๋ยวให้ดู gyroscope ก่อนนะครับ รุ่นนี้ไม่มี gyroscope นะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ตรงนี้นะครับ เปิดการซูม ไม่ได้ เฮ้ยเออเออเออ มี อันนี้ผมอัพ patch แบบไม่สุดนะ ยังอัปเดตไม่สุดนะครับ เพราะว่าจำกัดเรื่องพื้นที่นิดนึง <laughs> ตัวนี้รอมหกสิบสี่กิกนะครับ เพราะว่าต้องเผื่อพื้นที่ไว้ในส่วนของการทดสอบเล่นเกมเกนชินด้วยนะ ก็เดี๋ยวจะมีทดสอบเล่นเกมเกนชินอีกนะครับ ถามว่าถ้าจะเอามาเล่นเกมเล่นได้ไหม ผมว่าพอเล่นได้นะ ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็เล่นได้นะครับ ปรับกลางหรือว่าปรับต่ำ ถ้าอย่างเกม พับ จี เนี่ย เราก็อัพเฉพาะ patch ที่จำเป็นเท่านั้น ไม่ต้องอัพหมดนะ อัพหมดนี่ ยี่สิบ กว่ากิก สามสิบ กว่ากิกเลยนะ <laughs> เดี๋ยวพื้นที่จะไม่พอเอานะครับ จะได้ลงได้หลายๆเกมหน่อย ต้องบอกว่าส่วนใหญ่แท็บเล็ตเนี่ย เท่าที่ทดสอบมาแท็บเล็ตจะไม่มี gyroscope นะทุกคน ถ้ามี gyroscope นี่ผมว่าเล่นเกมสนุก แต่อันนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะ สำหรับ BMAX i10 Pro ตัวนี้ก็ถือว่าราคาทำได้ดีนะ ยิ่งถ้าเป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับ นี่อย่างที่ผมบอกอะ่ะ ใช้คูปองส่วนลดของแพลตฟอร์ม รวมกับคูปองส่วนลดของทางร้าน ก็สามารถทำราคาได้ถูกนะ โอ้โห ไม่โดนเลย กว่าจะโดน มาไหมโหไหม โอ้โอ้โอ้ มาที่เกม Call of Duty Mobile ผมจะตั้งตามนี้เลยนะ คุณภาพกราฟิกต่ำ frame rate สูง
Enemy in sight. Enemy contact. Enemy in sight. Contact with enemy.
อือหือ สำหรับ Call of Duty Mobile ก็เล่นให้ดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบอย่างอื่นกันต่อ เดี๋ยวเรามาดูที่เกม Genshin Impact กันบ้าง ผมจะตั้งกราฟิกตามนี้เลยนะ กราฟิกต่ำสุด frame rate จะตั้งไว้ที่ สามสิบ เปิด ตุ้ม โดนไหม ลองดูนะครับว่าไหวไหม ความละเอียดของจอเขาจะอยู่ที่ เอช ดี ทำให้เวลาที่เราเล่นเกมหนักๆนี่ไม่ค่อยกินทรัพยากรของเครื่องมากนะครับ ทำให้เล่นไหวอยู่นะ นี่ลองดูนะครับ ก็พอเล่นได้นะ ดูสิ ตัวนี้ใช้ชิปเซ็ตของ Unisoc ที หกศูนย์หก นะครับ ในส่วนของเกมผมก็ปรับต่ำสุดแล้วก็เลือก frame rate อยู่ที่ สามสิบ ก็มี lag บ้างนะครับ เพราะว่าเกมนี้ต้องบอกว่ากินสเปคมาก เกม Genshin นี่ถือว่ากินสเปคมากเลยนะครับ ถ้าจะปรับสูงกว่านี้ก็บอกได้เลยว่าไม่ค่อยไหวนะ แนะนำว่าถ้าจะเล่นจริงๆก็ปรับต่ำสุดนะทุกคน เดี๋ยวผมขอทดสอบอีกไฟล์หนึ่ง ก็โอเคอยู่นะ เท่าที่เล่นมานะครับ ต้องบอกว่าผมเล่นไปไกลกว่านี้ไม่ได้นะครับ <laughs> เพราะว่าไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกันนะ <laughs> อือหือ เต็มเต็ม เห็นไหมเล่นได้อยู่นะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของการเชื่อมต่อ โอ ที จี กันบ้าง ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเชื่อมต่อเมาส์นะครับ ก็เมาส์สายปกติเลยนะ นี่นะ ตัวแปลง โอ ที จี ไม่มีเมาส์ พอเสียบปุ๊บ นี่ เมาส์ขึ้นมาแล้ว ก็สามารถใช้งานได้ทุกคน เดี๋ยวผมจะลองใช้งานให้ดูนะ แค่เสียบก็สามารถใช้งานได้โดยที่เราไม่ต้องมาเปิดนู่นเปิดนี่อะไรเลยนะครับ ในส่วนของเมาส์คีย์บอร์ดแบบมีสายนะ ใช้งานได้ ในส่วนของ card reader ที่เราเอาเมมมาเสียบนะครับ แบบนี้ก็สามารถใช้งานได้ ตอนนี้ผมได้ทำการเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดบลูทูธไว้แล้ว เดี๋ยวทดสอบให้ทุกคนดูนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เห็นไหม สามารถใช้งานเชื่อมต่ออะไรได้ตามปกติ ถ้าใครจะหาแท็บเล็ตมาเพื่อใช้งานแบบนี้ก็สามารถทำงานได้ เห็นไหม เปลี่ยนภาษา นี่ ผมใช้แอปตัวนี้ด้วยนะครับ เก้าสี่สองศูนย์ ไทยคีย์บอร์ด ทำให้เราสามารถกดตัวหนอนเพื่อเปลี่ยนภาษาได้มาทดสอบลองใช้งาน Google Meet กันบ้าง มาดูกันนะครับว่ากล้อง ห้า ล้านพิกเซล เอาอยู่ไหม จากเท่าที่ดูนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอนะ เราสามารถเอามาใช้งานเปิด Google Meet หรือว่าเอามาวิดีโอคอลก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองใส่เอฟเฟกต์ดู อันนี้เป็นเอฟเฟกต์เบลอฉากหลังนะครับ เบลอฉากหลังระดับที่หนึ่ง อ่า เบลอฉากหลังระดับที่สอง ลองเปลี่ยน background ดู ตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยน background ดูซิ เอาอยู่ไหม คืออย่างที่ผมบอกชิปเซตของเขาเนี่ย ในระดับการใช้งานทั่วไปนี่ถือว่าเพียงพอนะครับ สามารถใช้งานได้ เนี่ย เห็นไหม กดเปลี่ยนเอฟเฟกต์ก็เปลี่ยนได้ ลองยกมือดู เห็นไหม ดูที่ผมยกมือนะครับ delay นิดเดียว ซึ่งมันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ มันต้องมี delay แต่จะ delay มากหรือน้อยก็อีกเรื่องหนึ่ง จะกดเปลี่ยนใส่ เอฟ เอฟเฟกต์แบบนี้ก็ได้เลย อันนี้ก็คือในส่วนของการเชื่อมต่อ โอ ที จี การใช้งานเมาส์คีย์บอร์ด แล้วก็การทดสอบ Google Meet มาดูเรื่องของการปลดล็อกด้วยใบหน้า ผมจะตั้งเลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะ เรียบร้อยดูดีทีเดียว นี่ลองดูนะครับปิดปุ๊บกดเปิด เข้าเลย ลองไม่เอาหน้าเข้าดูนะ นี่เป็นแบบนี้ อ่ะกล้องอยู่ตรงนี้ ลองไม่เอาหน้าเข้าดู ไม่ติดนะครับ ลองเอาหน้าเข้า ติดเลย อ่ะ แนวนอนบ้าง ดูนะ ติด กลับด้าน ติด <laughs> สแกนหน้ามุมไหนก็ได้ ติดหมดนะครับ อ่า ในส่วนของเรื่องการสแกนนิ้วรุ่นนี้ไม่มีนะ รุ่นนี้จะไม่มีการสแกนนิ้ว จะมีเฉพาะการสแกนใบหน้าเท่านั้น รุ่นนี้สามารถใส่ซิมแล้วก็โทรออกได้ ในส่วนของซิมนี่รองรับ สี่จี นะครับ ผมทดสอบให้ดูนะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า เหมือนเดิม
จำนวนเงินในระบบของท่านไม่เพียงพอ กรุณาเติมเงินเข้าสู่ระบบ
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เห็นไหม เสียงชัดไหม เสียงชัดเลยนะครับ เสียงชัดใช้ได้ทุกคน เวลาที่เราใช้งานโทรออก ถ้าเราไม่ได้เสียบหูฟังนะ ก็จะเป็นการเปิดลำโพง ซิมนี้ไม่ได้เติมเงินมาตั้งนานแล้วนะ โอเค สำหรับ BMAX i10 Pro สองพันยี่สิบสาม All New ตัวนี้ผมได้มาจากที่ร้าน BMAX Thailand ถ้าใครสนใจสินค้าเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ และนอกจากนี้ยังมีรุ่นอื่นๆ อย่าง BMAX i11 Plus แท็บเล็ตสเปคดีที่ลดราคาอีกรุ่น ตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน ผมเคยทำรีวิวไว้แล้ว สามารถกดดูคลิปที่มุมขวาบนได้เลย และตอนนี้ก็ยังมีคูปองอื่นๆ ให้เราไปเก็บกันทุกๆ สิบโมง อย่าลืมเข้าไปเก็บคูปองก่อนซื้อกันนะครับ อันนี้ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะ